สวัสดีค่ะ ปีนี้ปีของเรา ก็แชร์กันนะ ปีนี้ปีของเรา จักรวาล confirm เรา ขึ้นเพลงแล้วเลยนะคะ เพื่อนะคะให้คนที่เข้ามาดูทั้งหลังข้างหลังนะคะ ได้มีความสุขไปด้วยกันนะคะ ไม่ยาวยืดเยื้อจนเกินไปนะคะเนาะถ้าใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่นะคะ เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะ Facebook นะคะครูสิตา Law of Universe นะคะเนาะทั้ง YouTube Facebook นะคะ หน้าเพจนะคะ เรียนรู้ได้ฟรีนะคะ เรียนรู้เพื่อเปลี่ยนชีวิตไปด้วยกันนะคะ มีชีวิตที่ดีนะคะสำเร็จเร็วแบบ super spark นะคะ ไม่ว่าคุณฝันเล็กฝันใหญ่นะคะ มีค่าเท่ากันวันนี้นะคะ คุณนะคะ ไปต่อด้านนี้เท่านั้นนะคะเนาะวันนี้นะคะ เราเป็นนะคะ มีสมองอัน อัจฉริยะอยู่แล้วนะคะ เราแยกแยะนะคะ ได้ว่านะคะ อันไหนดีอันไหนไม่ดีนะคะ อันไหนดีก็เอาไปลงมือทำเนาะนะคะ ปีนี้ปีใหม่ ไม่ยาวมากนะคะ เพราะว่านะให้คนที่มาย้อนหลังนะคะ แล้วว่าให้คนที่นะคะเรียนรู้นะคะ เพราะไปเก็บคีย์เอานะคะ เพราะว่านะคะ แต่ละคีย์แต่ละ เขาเรียกอะไร แต่ละคีย์นะคะ ที่แม่ครูสอนนะคะ เป็นคีย์เด็ดๆทั้งนั้นนะคะ แล้วแต่เราจะเลือกเอาไปเปลี่ยนชีวิตนะคะ อ่ะ เริ่มเลยไหม วันนี้หัวข้ออะไรคะนะคะ สวัสดีค่ะนะคะอ่ะแนะนำตัวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะโค้ชสำอางปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะคะนอกมาส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับทุกคนนะคะ ตามสะดวกตามสบายนั้น แล้วแต่ใครจะเรียกอะไรนะคะ วันนี้เรามาแบ่งปันนะคะ สังคมด้านดีกันดีกว่าเนาะนะคะ กับหัวข้ออะไรเอ่ยนะคะพิมพ์เข้ามาได้นะคะ กับหัวข้อนะคะไม่ลดความเชื่อนะคะไปต่อด้านดีนะคะใช่ไหม ไม่ลดความเชื่อนะคะไปต่อด้านดีวันนี้เราพลิกชีวิตนะคะมาจากอะไรเรารู้นะคะเนาะ เรารู้นะคะวันนี้นะคะเราเปลี่ยนแปลงชีวิตมาจากคำสอนนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะคำสอนของแม่ครูสิตานะคะที่ทำให้นะคะน้องสำอางโค้ชสำอางนะคะมีวันนี้นะคะมีวันนี้คืออะไรนะคะมีอารมณ์ดีเบิกบานร่าเริงละลิกละลีแล้วก็เป้าหมายที่นะคะน้องสำอางตั้งไว้นะคะ ได้นะคะมา หลายอย่างแล้วนะคะเนาะนะคะแต่เราไม่ลดความฝันเราไม่ลดเป้านะคะเราตั้งเป้าหมายนะคะไปต่อนะคะเนาะวันนี้นะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าวันนี้นะคะ ความเชื่อนะคะของแต่ละคนนะคะ ความเชื่อของแต่ละคนนะคะ มีไม่เท่ากันนะคะเนาะ บางคนนะคะเชื่อว่านะคะชีวิตของเรานะคะดีอยู่แล้วก็นะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเนาะ แต่ถ้าใครนะคะอยากเปลี่ยนชีวิตนะคะเนาะต้องลองนะคะเนาะ เชื่อ นะคะในด้านดีนะคะเชื่อนะคะในด้านดีคืออะไรนะคะเปลี่ยนแปลงอารมณ์นะคะความรู้สึกของตัวเองนะคะเปลี่ยนแปลงความเชื่อของตัวเองนะคะจากเคยเชื่อว่านะคะ ฉันทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จหรอกนะคะ ฉันทำอะไรก็ไม่สำเร็จหรอกนะคะฉันทำอะไรไม่ได้ดีอย่างเขาหรอกนะคะฉันคงไม่ได้ดีเหมือนกับใครหรอกนะคะไม่นะคะเปลี่ยนใหม่นะคะวันนี้เราไม่ต้องโทษเหตุการณ์สถานการณ์นะคะวันนี้นะคะไปต่อด้านดีเท่านั้นนะคะวันนี้นะคะเชื่อตัวเองนะคะเชื่อว่าฉันทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จนะคะเชื่อในด้านดีของเรานะคะเราสำเร็จมาตั้งแต่เกิดแล้วเราชนะนะคะสเปิร์มล้านตัวมาแล้วนะคะวันนี้เราไม่ต้องกลัวนะคะเรานะคะเลือกแลกลุยในสิ่งที่เรานะคะลงมือทำนะคะวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้เอาใหม่นะคะเหมือนที่น้องสำอางเคยพูดนะคะวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้เอาใหม่นะคะ วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้เอาใหม่นะคะ เปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนแปลงความเชื่อของตัวเองนะคะเนาะเชื่อในด้านดีนะคะเชื่อในคนที่สำเร็จนะคะหามาไอดอลของเรานะคะวันนี้หาหลักฐานคนสำเร็จแล้วใช่ไหมคะหาหลักฐานคนสำเร็จหาหลักฐานมาไอดอลของเราแล้วนะคะเอามาลงมือทำในแบบที่เป็นตัวของตัวเองนะคะในแบบที่เป็นตัวของตัวเรานะคะวันนี้นะคะ เราไม่ได้เขาเรียกอะไร copy เฉพาะ copy นะคะในด้านดีของเขาแล้วเอามาลงมือทำในแบบฉบับของเรานะคะเนาะจะเป็นตัวของตัวเราเนาะเพราะว่านะคะแต่ละคนนะคะ นะคะแต่ละคนนะคะความเชื่อหรือเป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะวันนี้นะคะเป้าหมายของแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกันนะคะความเชื่อหรือขนาดความฝันนะคะไม่เหมือนกันเนาะนะคะวันนี้ ใครจะพูดอย่างไรก็ตามนะคะวันนี้เราไม่ลดความเชื่อของเรานะคะเพราะเรานะคะเพราะน้องสำอางนะคะเอาตัวตัวเองนะคะเพราะแต่ก่อนไม่เคยเชื่อว่าตัวเองทำได้นะคะไม่เคยเชื่อว่าตัวเองจะมีแบบสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเองเลยไม่เคยเชื่อว่านะคะสิ่งรอบข้างนะคะ ไม่เคยพอใจกับสิ่งรอบข้างที่ตัวเองมีนะคะตอนนี้นะคะรู้แล้วสำนึกรู้คุณในตัวเองนะคะเนาะต้องขอกราบพระคุณนะคะตัวเองนะคะที่มีความเชื่อด้านดีนะคะไปต่อในด้านดีแล้วก็นะคะสร้างสิ่งที่ ตัวเองไม่กล้านะคะตีออกจากกรอบนะคะที่ตัวเองเคยเป็นอยู่นะคะแล้วก็ออกมาสร้างสรรค์นะคะสิ่งดีๆนะคะเนาะวันนี้ นะคะขอเป็นนะคะอีกกระบอกเสียงหนึ่งนะคะที่นะคะ มาส่งต่อนะคะด้านดีนะคะวันนี้ เราเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตนะคะจากคำสอนของแม่ครูสิตาเปลี่ยนชีวิตคืออะไรนะคะมีความสุขในชีวิตมากขึ้นนะคะอยากทำอะไรได้ทำอยากกินอะไรได้กินมีความสุขในชีวิตนะคะครอบครัวนะคะดีมากนะคะ และ ปรารถนาสิ่งไหนได้สิ่งนั้นจริงๆนะคะวันนี้นะคะไม่ลดเป้าหมายที่เราตั้งนะคะเป้าหมายของแต่ละคนไม่เท่ากันเหมือนที่น้องสำอางพูดนะคะเนาะวันนี้เราไม่ต้องโทษเหตุการณ์สถานการณ์หรือไม่ต้องโทษใครนะคะแต่เราจงนะคะปิติสุขนะคะในสิ่งที่เรามีนะคะแค่เรามีลมหายใจในการไปต่อนะคะเราถือว่าเราเป็นคนที่โชคดีแล้วนะคะทุกคนนะคะ แค่เรานะคะมีลมหายใจนะคะไปต่อได้ทำสิ่งดีๆนะคะ มันโคตรโชคดีแล้วค่ะนะคะในขณะที่บางคนนะคะไม่มีลมหายใจที่ได้ไปต่อแล้วนะคะ วันนี้สำนึกรู้คุณในตัวเองนะคะสำนึกรู้คุณในความโชคดีที่ตัวเองนะคะมีลมหายใจนะคะได้ไปต่อได้ทำสิ่งดีๆนะคะได้สร้างสรรค์นะคะสิ่งดีๆนะคะเพราะแต่ก่อนนะคะน้องสำอางก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะคะพอลุกขึ้นมาทำอะไรแบบนี้นะคะชีวิตของน้องสำอางดีขึ้นนะคะครอบครัวนะคะ ครอบครัวมีความโชคดีนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะเพราะอะไรนะคะเพราะเราสร้างความโชคดีให้ตัวเองนะคะ วันนี้คุณจะมีความโชคดีไม่ได้เลยหรือคุณจะไม่มีปาฏิหาริย์ในชีวิตเลยนะคะถ้าคุณไม่รู้จักสังเกตหรือไม่รู้จักนะคะมองหานะคะสิ่งที่เรามีแล้วก็นะคะขอบคุณหรือสำนึกรู้คุณนะคะ การขอบคุณหรือสำนึกรู้คุณนะคะมันเพิ่มพูนมากมายทวีคูณ นะคะวันนี้ถ้าเรานะคะ ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีหรือไม่สำนึกรู้คุณในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะมันจะเพิ่มพูนนะคะเป็นเขาเรียกอะไร ความโชคดีนะคะ ความโชคดีนะคะมองหาความโชคดีคุณมองหาและคุณจะมองเห็นนะคะคุณมองหาความโชคดีแล้วคุณจะมองเห็นวันนี้คุณจะมีปาฏิหาริย์ไม่ได้เลยถ้าคุณไม่รู้จักนะคะเป็นนักสังเกตที่ดีและเป็นนักลงมือทำนะคะที่ดีนะคะชะตาขาจะไม่ขึ้นเลยถ้าเรานะคะไม่สำนึกรู้คุณนะคะไม่หมั่นสร้างนะคะสิ่งดีๆนะคะเนาะวันนี้นะคะ ความโชคดีหรือปาฏิหาริย์นะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเรานะคะ ไม่คิดดีคิดบวกด้วยนะคะวันนี้ยืนหนึ่งขึ้นหนึ่งคิดดีคิดบวกนะคะปิติสุขบอกรักขอบคุณนะคะกตัญญูรู้คุณในตัวเองสำนึกรู้คุณในตัวเองนะคะเนาะนะคะมีความสุขนะต้องให้ตัวเองก่อนนะคะ ถ้าไม่รู้จักให้ตัวเองนะคะ คนอื่นจะไม่ได้รับจากเราเลยนะคะ ความสุขนะคะ ไม่ใช่ว่าโอ้รักลูกรักผัวมาก แต่ไม่รู้จักนะคะ ดูแลตัวเองเลยไม่กินข้าวไม่กินน้ำเลยนะคะ มีแต่ให้ลูกนะคะ ไม่นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนี่ก็คือนะคะ การที่รักตัวเองนะคะเนาะ กินน้ำกินข้าวกินอาหารเสริมนะคะ มันนะคะ นะคะ หาอะไรดีๆให้ตัวเองนะคะเสื้อผ้าสวยๆก็ซื้อมาใส่นะคะ ไปเที่ยวก็ไปนะคะ ไม่ใช่ว่าโอ้ฉันรอพร้อมฉันสำเร็จก่อนฉันจึงไปนะคะ วันนี้นะคะแค่เรานะคะ
ทุกความท้าทาย
เพิ่มพลังให้ตัวเองนะคะ เพิ่มพลังนะคะ เพิ่มพลังให้ตัวเองก่อนนะคะ เพิ่มพลังให้ตัวเองก่อนนะคะ แล้วสิ่งดีๆตามมาหาแน่นอนนะคะเนาะนะคะ วันนี้ก็นะคะมาส่งนะคะ สิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ วันนี้ความโชคดีต้อง เริ่มจากการที่เรานะคะเพิ่มพลังงานให้กับตัวเองก่อนนะคะเพิ่มพลังงานนะคะเพิ่มความโชคดี เพิ่มระดับเลเวลนะคะเพิ่มระดับนะคะการคิดดีคิดบวกของเรานะคะไม่ว่าใครจะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะคิดดีคิดบวกไว้ไม่เสียหายนะคะคิดดีคิดบวกนะคะมีความสุขอยู่ในลูกของตัวเองนะคะไม่ต้องไปวิ่งที่ลูกใครนะคะแต่จงนะคะทำสิ่งดีๆนะคะเนาะนะคะ ความสุขนะคะจะแผ่ออกมาทางรัศมีร่างกายนะคะหน้าตาของเราจะสดชื่นแจ่มใสนะคะขึ้นมาเองเนาะนะคะ อ่ะนะคะ วันนี้ก็นะคะเนาะใครที่ได้เข้ามานะคะสวัสดีค่ะโค้ชจิมมี่นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีกัลยาณมิตรทั่วโลกนะคะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะเพราะนะคะเชื่อว่านะคะพรสวรรค์ต้องปั้นเองนะคะแล้วก็นะคะถ้าใครอยากมีความโชคดีนะคะหมั่นนะคะพูดว่าตัวเองเป็นคนโชคดีนะคะแล้วก็คิดดีคิดบวกอยู่ในลูกของตัวเองนะคะเชื่อว่าทุกอย่างนะคะมันเป็นไปได้นะคะเพราะมีหนึ่งคนสำเร็จได้เราก็ทำได้เช่นกันนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะรักทุกคนค่ะบ๊ายบาย
ขอให้หมดเร็วไว
ไปแล้ว
หากว่าใครคิดร้าย